วันนี้ป้าป้อมมีเครื่องจิ้มอย่างหนึ่งมาฝาก เป็นเครื่องจิ้มที่ทำง่ายมาก มาก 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 วันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำน้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจรค่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆ ก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร วันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่า ครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ ใช้งบไม่สูง และทำให้ชีวิตบนที่สูง สูงขึ้นได้อีก ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน
High Zone Kitchen.
มีเรื่องเล่าเป็นเกร็ดมานะคะ ให้ได้ยินกันว่ามีโจรคนหนึ่ง ขึ้นบ้านคน และ เกิดหิวข้าว เข้าไปในครัว มีข้าวสวยอยู่ ทำยังไงดี ก็เลยจับกะปิมะนาวพริก ใดๆ ซึ่งเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่มีติดครัวไทยเสมอ จับมาขยำรวมกัน ดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็นน้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจรนั่นเองค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ น้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจรเนี่ยเป็นเครื่องจิ้มเหมาะสำหรับคนอยู่คอนโดจริงๆค่ะ เพราะสามารถได้กินน้ำพริกที่ไม่ต้องลงมือโขลกลงมือตำ เรามาดูเลยค่ะว่าง่ายขนาดไหน แต่จะบอกให้นะว่าวันนี้ป้าป้อมอ่ะอุตส่าห์แอบยากให้นิดนึง กลัวว่าจะไม่สมศักดิ์ศรีครัวชั้นสูงค่ะ จริงๆกะปิที่ดีที่หอมอยู่แล้วเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย โจรถึงเอามาขยำเป็นน้ำชุบหยำได้ไงคะ แต่พออยู่ครัวชั้นสูงป้าป้อมไม่ได้ทำกะปิเองป้าป้อมก็อยากให้กะปิเนี่ยหอมขึ้นง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ทางนิติเขาปลูกต้นกล้วยไว้ให้ป้าป้อมแล้ว ไปเด็ดใบตองมาใช้ได้เลยค่ะ แล้วเขาบอกว่านี่นะคะปลูกไว้ให้คุณป้อมเลยค่ะเพราะเห็นชอบไปจิกใบตองคนอื่นเขาอยู่เรื่อยเลย คราวนี้ก็เลยปลูกให้ใช้เองเลยค่ะ นี่เราเตรียมแบบนี้นะคะ เราใช้กะปิดีค่ะ เอามาห่อใบตอง ไม่ต้องคิดมากค่ะ ไม้จิ้มฟันที่บ้านเราใช้นี่แหละ เสียบใบตองไปเลย แค่นี้ เราก็เปิดไฟกลางๆค่อนข้างแรงนี่ค่ะวิธีย่างกะปิบนคอนโด ง่ายๆแบบนี้เอง จากนี้นะป้าป้อมทำอะไรต่อป้าป้อมอ่ะเป็นโจรชั้นหรูค่ะ จะใส่กุ้งด้วย กุ้งที่เราซื้อมาเนี่ย จะเป็นกุ้งอะไรก็ได้ กุ้งกุลาดำ กุ้งขาว กุ้งทะเล กุ้งแชบ๊วย กุ้งชีแฮะ หรือใครอยากไปเล่นกุ้งแม่น้ำก็ได้นะคะ แต่ป้าป้อมว่าไม่เข้ากันหรอก ดีเกินไป โจรไม่กิน คราวนี้ เราก็มา ย่างกุ้งกันเลยค่ะ ย่างกุ้งง่ายๆเลยค่ะ เปิดไฟแล้วก็วางกุ้งลงไปบนกระทะ พอมันสีเริ่มแดงๆก็กลับซะหน่อย แล้วไม่ต้องสุกมากนะคะ เดี๋ยวโดนมะนาวจะอร่อยกว่านี้อีกค่ะ วันนี้โจรป้าป้อมเนี่ยน่าจะบุกบ้านที่ค่อนข้างรวยนะคะ ใส่กุ้งเยอะจังเลย ห้าวละค่ะ ระหว่างที่เรารอปิ้งกะปิ รอปิ้งกุ้งไปนะ ว่างอะทำอะไรดี นี่เลยค่ะ น้ำชุบหยำ มีเหลืออีกแค่สามองค์ประกอบนี้ นั่นก็คือหัวหอมแดง พริกขี้หนูสวน และมะนาว อ้อ เครื่องปรุงรสอีกอย่างหนึ่งที่ป้าป้อมแอบไว้นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนด ระหว่างรอนะคะ เราก็มาซอยหอมแดงบางๆ เราหั่นหัวหอมแดงแล้วนะคะ หันมาดูกุ้งกันหน่อย เห็นไหมคะ แดงขนาดนี้กลับได้เลยค่ะ อย่าให้สุกมากเกินไปนะคะ สุกมากเกินไปแล้วเดี๋ยวกุ้งจะกระด้างค่ะ อ่ะ ง่ายซะจน กลับกุ้งไปด้านหนึ่งแล้ว มาหั่นพริกต่อค่ะ พริกที่ใช้นะคะ เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ ป้าป้อมก็เลือกสลับแดงบ้างเขียวบ้าง เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราค่ะ ป้าป้อมเคยลองใช้พริกขี้หนูจินดานะคะ ป้าป้อมว่าไม่หอมสะใจอะค่ะ แล้วไม่จี๊ดด้วย กลิ่นเขียวจะมากกว่า แต่พริกขี้หนูสวนเนี่ยเขามีความหอมเฉพาะตัวของเขาเลยค่ะ ดูสิคะ หั่นหอมเสร็จก็ย่างกุ้งเสร็จไปด้านหนึ่ง หั่นพริกเสร็จก็ย่างกุ้งเสร็จไปอีกข้างหนึ่งแล้ว เฮ้อ อะไรจะง่ายขนาดนี้นะ ส่วนกะปินะคะ ตอนนี้เราก็รอไปก่อนเลย ระหว่างรอ แน่ ป้าป้อมมีอีกแล้ว ป้าป้อมว่า คั้นน้ำมะนาวรอกันเลยไหมคะ จะว่าไปนะคะป้าป้อมว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นกับน้ำชุบหยำอยู่ โดยเฉพาะเวลาเราเดินทางลงทางภาคใต้ สังเกตไหมคะว่าตามร้านข้าวแกงเนี่ยนะคะ เขาจะมีเหมือนน้ำพริกกะปิกับผักสด วางให้กินฟรีๆอยู่กลางโต๊ะอาหาร นั่นแหละค่ะ คือน้ำชุบหยำของเขา แต่เขาไม่ใส่กุ้งค่ะ หรืออาจจะแค่ขยำกะปิละลายเฉยๆ ไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือน้ำชุบหยำที่เราคุ้นเคยเป็นน้ำชุบหยำง่ายๆนะคะ แหมตอนนี้กำลังจะได้เรื่องแล้วล่ะ เสียงกะปิเปาะแปะเปาะแปะละ นี่ค่ะ แค่ใบตองเกรียมๆก็ใช้ได้แล้ว ข้างในเนี่ยต้องเริ่มหอมแล้วด้วย ก็ใกล้เวลาจะได้หยำแล้วนะคะ มาค่ะ สำหรับกุ้งที่ใช้นะคะ เราย่างให้แดงทั้งสองด้าน แต่อาจจะเห็นว่ามีเหมือนไม่สุกอยู่ตรงกลาง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามันลงมะนาวนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ แกะเก็บมันกุ้งไว้ เอาเปลือกออก ผ่าหลังดึงเส้นดำออกมาเลย ดึงเส้นดำออกเรียบร้อยนะคะ เราก็ฉีกเนื้อกุ้งออกค่ะ ไม่ได้หั่นให้เป็นชิ้นเรียบร้อยนะคะ ใช้ฉีกเนื้อกุ้งค่ะ เจอเส้นดำข้างใต้ก็เอาออกนะคะ อืม ป้าป้อมว่ากะปิของป้าป้อมได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าใบตองเกรียมทั้งสองข้างแล้วเห็นไหมคะ ใช้ได้เลยค่ะ มา น้ำชุบหยำวันนี้นะคะ ป้าป้อมจะไม่บอกสัดส่วนหรอกว่าจะต้องใส่อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าคำว่ากะปิเนี่ยชอบมากชอบน้อยก็ไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างชอบ วันนี้ปล่อยฟรีสไตล์ ดูซิว่าจะทดสอบสมาชิกครัวชั้นสูงว่าตอนนี้รสมือเป็นยังไงกันบ้าง อืม เห็นไหมคะ หอมควันฉุยเลย นี่ เอาละค่ะ ป้าป้อมจะเอากะปินี่หอมๆลงในชาม มากน้อยอยู่ที่เราเลยนะคะ กับน้ำตาลปี๊บนี่แหละค่ะ เครื่องปรุงที่ป้าป้อมแอบเอาไว้ อันนี้ป้าป้อมใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ ใช้ช้อนซะหน่อยดีกว่า ไม่ต้องหยำจริงๆหรอกค่ะ หยำจริงๆเดี๋ยวทุกคนโดนกินขี้มือป้าป้อมหมด เราเริ่มจากอันนี้เลย น้ำสุกอุ่นๆ ค่อยๆใส่ไม่ต้องมากนะคะ บี้ให้กะปิกับน้ำตาลเข้ากันดีค่ะ แล้วเราลองชิมดูว่า อืม เป็นกะปิที่เค็ม แต่เค็มอร่อยเพราะมีหวานแอบอยู่ในนั้นค่ะ เติมน้ำอุ่นอีกนิดนึงค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ พรวดพลาดไปน้ำชุบหยำใสเกินไปค่ะ จะออกมาเป็นน้ำกะปิแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ป้าป้อมก็จะใส่เครื่องประดามีทั้งหลายลงไปในนี้ ใส่กุ้งย่างที่ฉีกไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยหัวหอมซอย พริกขี้หนูสวนซอย และตัวปรุงรสที่สำคัญคือน้ำมะนาวค่ะ ตอนนี้ป้าป้อมอยากให้เขามีน้ำมากกว่านี้หน่อยนึง ก็จะใส่น้ำสุกลงไปอีกหน่อยค่ะ อืม เกือบแล้วค่ะ ป้าป้อมอยากได้เปรี้ยวอีกหน่อยนึง อืม โอ้โห แซ่บมากเลยค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานครบในนี้ ไม่ค่อยหวานมากนะคะ ออกเค็มกับเปรี้ยว เราไว้กินคู่กับข้าว ผักสด แถมไข่เจียวไข่ต้มนี่ได้เลยค่ะ เราไปจัดจานกินกันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจรในแบบฉบับของป้าป้อมค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มครบเลยค่ะ ให้ป้าป้อมกินเปล่าๆไม่ต้องคลุกข้าวก็ได้ค่ะ ได้ประโยชน์อีกได้กินผักสดเต็มจานแบบนี้เลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ น้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจรไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ